สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
ที่นอนมี
มีที่นอนมีตู้มาส่ง โอ้มาส่งใครมาส่งใคร
แลกบัตรนะคะต้องแลกบัตรเนาะ แลกบัตรด้วยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ โอ้โห ข้าวซอยเศรษฐี
ซอยเศรษฐี โอ้โหใจเย็นๆอย่าตำนะร้านค่อยนะ
อย่าตำอันนั้น
โอ้ยอย่าตำอันหมุนเงินนะ
เดี๋ยวเราป้าคำใสก่อนอย่าตำอันนั้นนะ
อย่าตำอันสีแดงๆค่อยนะ
กวักเงินกวักทองเพิ่นหลุด
จ้ะใครอยากได้มาซื้อเด้อเพราะว่าค่อยซื้อมาขายด้วย5 อัน อันละ350ค่ะ อันน้อย อันใหญ่นะพันค่ะ นี่350เลือกได้มันมีอยู่5 อันอยู่ทางใน ไม่ได้ออกมาจ้ะหมุนเงินค่ะ เขาบอกว่ากังหันลมเงิน
ไม่ใช่เขากลัวกล้องแล้วพ่อ เป็นตาย่านแท้พวกเจ้านั้นเจ้าว่าหลายแท้กัปตันยังจะขบวนอะไรก็ไม่รู้เยอะออกมาเขา
เกิดอะไรขึ้นทำไมยูทูบเบอร์เยอะจัง
มาดูค่ะ มาดูที่นอน
ทิ้งลุงกันหมดเลยเหรอ
ทิ้งหมดเหรอ
ทิ้งลุงไปคนเดียว
ก็ที่นอนค่ะ
ที่นอนมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ไปดูเลย
ถ้ามันออกมาอย่างนี้ออกมาอย่างนี้มันจะ
ที่สายลุงพลป้าแตนนะฮะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องวีออสด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มันก็เป็นกิมจูใช่ไหม ก็เด็ดออกดิ นั่งมองดูเด็ดออก
วีออสสุดยอดเลยจาก USA นะครับขอบคุณมากนะครับคุณ
นอนกินเนี่ยนอนเข้า อันนี้ทำเสียงพยายามได้
เดี๋ยวไปนั่งมา
รถไถเนี่ยนะ
ก็ปาด ปาด ตามเสียม อย่างเงี้ยเสียมที่เราเสียม
สวัสดีค่ะ
นั่นอะไรนะ
เบรกพักเลย
เจ้าไปไหน
ไปใส่สวนผักครับ
ผักไหนครับ
อยู่หน้าบ้านผมครับ ปลูกสวนผักครัว
ยอดขอแรงหน่อยเด็ก เอาลูกที่ใหญ่ที่สุด แกงส้มไม่
มันเหือมนะ
แกงส้ม เอาที่ไม่เหิมดิ
เพิ่มคืออะไร
ใกล้จะสุกต้นนู้น
เหลือง
มัน
สุกมันเหลืองนะแกงได้
จะล้มแล้วนะ
จ้าขอบคุณคุณกินกินนอนนะคะ
ทำไมไม่เอาฟักทองล่ะ นัด ทำไมไม่เอาไปเอาฟักอันหอมล่ะ
แกงส้มจ้ะแกงส้มใส่ไหลบัว
เหรอ เอาไปทำไมมะละกอเอาฟักแล้วของค่อยมีอยู่เอาบ่
ใส่มะละกอกับไหลบัวเนี่ยอร่อย
ใช่ใส่มะละกอกับไหลบัวที่ไหนแล้วใส่ฟัก
เออ ทำอะไรก็จะหนีของลุงพลไม่พ้นแล้ว จะเอาให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยรีบปัดเลย
เมื่อกี้นั่งเลยนะนั่งแบบสบายใจ เดี๋ยวไปดูมดกัดอะไรก็ไม่รู้
หนีนั่งเลยไปไปไป
มดไหลแล้ว มดไหลแล้ว
หมดแล้ว
ก็ลังมดอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วก็มาบอก
เขารู้กันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อวันที่ขนไก่มดอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน วันที่ขนไก่เขามดอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
อ๋อพี่เคยนั่งตรงนี้ไหม
ไม่ใช่ยืนเขาหนีกันแม่ลุง
นึกว่าพี่นั่งตรงนี้แล้วพี่หายไปวันสองวัน ไปพายา
รถใครเนี่ย
พอมไปทั่ว
เดี๋ยวจะจัดการมดบ่
เอายังไม่พออีกเหรอพี่พอแล้วแกไม่ได้เอาเยอะ
นั่นน่ะผมให้ไปสองลูก
นั่นแหละแล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
เอาไปลูกนึง
เอาไปทำไม
พี่จะเอาไปทำเนี่ย
ไปเอาอีก
ไม่มีใครเอา อย่าไปปิดมัน
ลูกก็พอแล้วพี่นัทจะทำอะไร
แกงส้ม
พอแล้ว
พอแล้ว นี่ตายไม่ได้อย่างเงี้ย
อะไรขี้เถ้าที่ปูน
ปูน
มันไม่ตายแล้วปูน
เขาใช้ขี้เถ้า
เอาเกลือมาใส่
เกลือมาใส่เหรอไม่แน่เผื่อมันตายลุง
ตายก็ตาย
นี่ก็ ลุงขี้เกียจเถียง
เอาแบกไปเลยพี่ แบกไปเลยถุง พี่ปลูกผักอะไรอ่ะ
ผักสวนครัวครับผม
รู้แล้วผักสวนครัวละผักอะไร
ตะไคร้ไอ้ มะนาวมะม่วงมะกรูด มะเขือเทศ
สวนพี่ตรงไหนเนี่ย
ผมทำไว้แล้วครับ
มีตั้งแต่เมื่อไหร่สวนเขา
หน้าบ้านครับเพิ่งทำครับ
ก็ตะไคร้เขาไม่ได้ใส่
ญาติเขายัง
ขออนุญาตแล้วครับ
ขายปลูกเปล่า
ปลูกครับ เพราะว่า ก็เซนาอยู่นาก็ทำแปลงไว้แล้ว ผมก็ทำตาม ผมก็ทำเนื้อ ทำตามเพราะว่าหญ้ามันรก
ของสลัน
หนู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 
โอ้ยหนู
เรื่องของหนูอ่ะ มันไม่กลัวอะไรหรอก
หนู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนู ถ้าไอ้ดิกมามึงตาย
ลุงหนูจะมีอะไรจะบอก
ลงมาจาก
ลุงคลิปป้าหรือยังลุง วิ่งเข้าบ้านแล้ว
นั่นไปแล้ว กัดเสื้อผ้าแล้วถ้าไป
มันไต่ลงมาเสาเนี่ย
เข้ามาใหม่ไม่มีโฆษณาจ้ะโฆษณามันนานแล้วไงคะนะคะ2 ชั่วโมงแล้วเนาะนะคะ
ไอ้บุญน่ะออกที่ออกไม่ติดเลย
เย็นมากแล้ว
นะคะขอความกรุณานะคะพันไลค์นะคะหนูจะลงไลฟ์นะคะ
พี่ป๊อป พี่ครับพี่ครับพี่มาครับลุงอ่านคอมเมนต์ครับ ข้างบนนี่เราข้างบน ไม่เอาไปส่งจริงเหรอ ไม่เอาไปส่งเหรอ อะไรครับ นี่เอาไปส่ง แต่ ไปพ่อตาผม
เอาไปส่งไข่
เดี๋ยวให้นั่นเอาไปก็ได้ ยืนบังกล้องอยู่ นี่แหละ แล้วมายืนบังกล้องทำไม
คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณาให้ป้าคำใสหน่อยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ